ศูนย์วิทยุกู้ภัยสว่างอริยะนครนายกได้รับแจ้งจากชาวบ้านใกล้ตลาดสดเทศบาลนครนายกว่าพบงูเหลือมตัวใหญ่เลื้อยออกจากใต้รถยนต์ปิกอัพเข้าไปหลบซุกตัวอยู่ในช่องหม้อน้ำประปาของร้านสยามไฮเทคติดกับร้านเพชรทองไทยหน้าตลาดสดเทศบาลเมืองนครนายกจึงไปยังที่ได้รับแจ้งพร้อมกับเจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างอริยะจำนวนห้านายพร้อมอุปกรณ์ในการจับงูพบงูเหลือมตัวใหญ่นอนขดตัวพันอยู่กับหม้อน้ำประปากู้ภัยจึงได้นำอุปกรณ์ในการจับงูช่วยกันคล้องคอด้วยความยากลำบากเนื่องจากงูเหลือมได้ขดตัวและพันเข้ากับหม้อน้ำประปากว่าจะจับออกมาได้ใช้เวลาประมาณกว่าสิบนาทีซึ่งงูเหลือมตัวนี้มีความยาวประมาณสามเมตรน้ำหนัก หกถึงเจ็ด กิโลกรัมจึงได้นำตัวงูเหลือมจับใส่ถุงปุ๋ยเพื่อนำไปปล่อยคืนสู่แหล่งธรรมชาติต่อไปจากการบอกเล่าของเจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างอริยะนครนายกเล่าว่าทางศูนย์กู้ภัยสว่างอริยะนครนายกได้รับแจ้งว่ามีงูเหลือมตัวใหญ่เลื้อยเข้ามาอยู่ใต้ท้องรถยนต์ปิกอัพมาจอดอยู่ริมถนนใกล้กับตลาดสดเทศบาลเมืองนครนายกแล้วเลื้อยขึ้นไปหลบหนีซุกตัวอยู่ในช่องหม้อน้ำประปาชาวบ้านเกรงว่างูอาจจะทำร้ายชาวบ้านที่มาจับจ่ายซื้อของในตลาดสดจึงได้แจ้งกู้ภัยมาจับดังกล่าว